สวัสดีครับ European Used Car Thailand นะฮะ นี่นะครับรถของพี่โชคกับ W212 คันนี้เตรียมจะส่งมอบนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคือการขัดสีเคลือบแก้วนะครับเรามาดูความใสของสีนะครับ นี่ขนาดกำลังขัดสียังไม่ได้เคลือบแก้วยังดำเงาแวบฉ่ำขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเคลือบแก้วไปนี่จะเงากว่านี้อีก จะดำเข้มขึ้นกว่านี้อีกนะครับ นี่สวยไหมครับ ขั้นตอนสุดท้ายไฟหน้าใสๆแบบนี้นี่คือเปลี่ยนเลนส์ให้เรียบร้อยครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไฟ daylight ตรงนะครับ แล้วก็นี่นะฮะไฟลูกแก้วนี่เป็นแบบ2ลูกนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆแบบนี้เลย มา ผมให้ดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของความสวยงามในการเก็บนะครับ สวยมาก นี่ครับนี่คือ รถคุณภาพนะครับ ทุกๆคันเลย มีการตรวจเช็คตรวจสอบทุกอย่างนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างทั้งหมดนะฮะ ก่อนที่จะส่งมอบเสร็จแล้ว เก็บงานทั้งหมดแล้วมา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือความสวยงามในการเคลือบสีเคลือบแก้วให้นะครับ มาชมภายในกัน นี่นะครับ หลายๆคันรุ่นนี้เนี่ยจุดสังเกตนะครับ ถ้ารถตากแดดมากเนี่ยลายไม้เนี่ยจะค่อนข้างจะซีดนะครับคันนี้ลายไม้ยังเข้มอยู่เลยก็ถือว่ายังลายไม้นี่ถือว่าสภาพสวยนะครับ เทียบกับหลายๆคันที่ผมเจอมานะครับ ภายในสวยงามเลย เบาะฝั่งนั้นมีการขึ้นไปนั่งขับกันเลื่อนไปเลื่อนมาก็เลยกันฝุ่นไว้นะครับ มาดูสภาพเบาะนี้ครับ อย่างกับรถใหม่เลยครับ นี่ครับเราทำสปาให้เรียบร้อยเก็บงานออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ครับ สวยมากนะครับคันนี้ รถมือเดียวเจ้าของร้านเพชรนะครับ ดูเลยครับ ประวัติรถคันนี้สวยเนี่ยรถมือเดียวไมล์น้อยนะครับ เพียงแสนกว่าโลเท่านั้นเอง ออกไปใหม่ๆแบบนี้นะครับ สวยๆกริบๆเลย ใครที่ชื่นชอบงานคุณภาพแบบนี้การเก็บงานให้ออกไปเหมือนรถใหม่มากที่สุดนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ เวลารถเข้าใหม่จะได้ มีการแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดแบบคันนี้ คันนี้ลงไปแค่ไม่ถึงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ พี่โชคก็จองเข้ามาเลย นะครับ ใครที่กำลังหารถมือสองสภาพสวยๆรถยุโรปนะครับ ราคาไม่ข้ามล้านเนี่ย กดติดตามไว้ได้เลยครับ แล้วก็รถที่นี่นะครับรถทุกคันเนี่ยออกเร็วมากนะครับรถเข้าใหม่ แต่ละคันเข้ามาปุ๊บ FC ที่รู้อยู่แล้วผมเก็บงานยังไงเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ ไม่ได้มาดูรถกันเลยหลังๆนี้ ก็จองเข้ามาเพราะว่าออกไปรถค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ที่เสียสละเวลามาการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีครับ